กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพ คีรีภูวดล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล สัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองครับ ท่านประธานครับผมได้มีโอกาสในการอภิปราย รายงานความคืบหน้า การปฏิรูปประเทศ นะครับตามรัฐธรรมนูญมาตราที่สองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเป็นหลายครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผู้ชี้แจงก็บอกว่านี่เป็นครั้งที่สิบแปดเป็นครั้งสุดท้าย นะครับช่วงท้ายๆผมไม่แน่ใจว่าผม อยากจะพูดถึงเอกสารว่ามันเป็นเอกสารปฏิรูปประเทศหรือมันเป็นเอกสารที่ เอาข้อเสนอของหน่วยงานแต่ละกระทรวงมา มาแปะแปะไว้นะครับผมคิดว่านี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับท่านประธานครับ ผมอยากจะมีส่วนร่วมในการเสนอแนะและเป็นคำถามต่อคณะกรรมการปฏิรูปนะครับในการ ปฏิรูปประเทศในด้านที่หกครับท่านประธานครับด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในประเด็นเรื่องของการกระจายการถือครองที่ดิน คำถามแรกครับท่านประธานผมอยากจะถาม ผู้ชี้แจงครับในเอกสารเนี่ยผมคิดว่ามันมีความไม่ตรงกัน อยู่ในในเชิงตัวเลขนะครับ เอกสารเล่มนี้นะครับที่รายงานความคืบหน้า นะครับ ครั้งที่สิบแปดนี่นะครับในหน้าที่เจ็ดสิบห้านี่นะครับในข้อที่สอง นะครับ ย่อหน้าที่ที่หนึ่งนะครับท่านประธานว่า ได้มีการจัดที่ทำกินให้ชุมชน หนึ่งร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง พื้นที่เจ็ดสิบจังหวัด ตัวเลขข้างหน้านะครับท่านประธาน ถ้าผมอ่านมันไม่มีจุด full stop นะครับท่านประธานมันเป็นคอมมา ตัวเลขนี้หมายความว่าที่ดินที่ท่านปฏิรูปเนี่ย มาเกินกว่าจำนวน ประเทศไทยนะครับ ถ้าผมอ่านตรงนี้มันก็จะเป็น ยังไงครับมันประมาณสามร้อยเจ็ดสิบห้าล้านไร่นะครับ ตรงนี้นะครับซึ่งประเทศไทยจริงๆแล้วมันมีอยู่แค่ สามร้อยยี่สิบล้านไร่ แต่พอมาดูใน เล่มสรุปรายงานนะครับตรงกับคำชี้แจงของ ท่านผู้ชี้แจงเมื่อกี้นะครับก็คือ ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสอง ไร่นะครับผมคิดว่าอันนี้ในแง่ของเอกสารเนี่ยมีปัญหาว่าตกลงแล้วเอกสารเนี่ยตัวเลขมันผิดพลาดยังไง นะครับอันนี้เป็นคำถามนะครับ ทีนี้ท่านประธานครับผมมีความเห็นในเรื่องของการปฏิรูป หรือว่าการกระจายการถือครองที่ดินเนี่ยผมคิดว่ามันมีความสำคัญนะครับ ที่ดินคือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่เรื่องของความเสมอภาค เรื่องของความเท่าเทียมครับท่านประธาน ประเทศไทยมีอยู่สามร้อยยี่สิบล้านไร่ เป็นโฉนดไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านไร่ อยู่ในการดูแลของส่วนราชการที่เหลือ นะครับและที่เยอะที่สุดที่อยู่ในการดูแลของหน่วยงานราชการก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกระจายทุกที่แต่เวลาเราดูในรายงานนะครับท่านประธานครับเวลาพูดถึงเรื่องของการกระจายการถือครองที่ดินเนี่ยจะพูดเฉพาะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ได้ครับท่านประธานครับ ในที่ประชุมแห่งนี้ ในกรรมาธิการวิสามัญ ศึกษาเรื่องของการ ออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินของประชาชนนะครับได้พูดไว้ชัดเจนครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องที่ดิน มีสิบเจ็ดหน่วยงานท่านประธานครับแต่ว่าในเอกสารเนี่ยพูดแค่กระทรวงทรัพยากรก็คือเรื่องของคตช.อันนี้ผมว่ามีปัญหาครับ ท่านประธานครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับพี่น้อง ไม่ต่ำกว่าสิบล้านคน คนไทยสิบล้านคนยังไม่มีที่ดินทำกิน นะครับที่ชอบด้วยกฎหมาย บางคนไร้ที่ดินทำกิน แต่บางคนถือครองที่ดินประมาณหกแสน หกแสนไร่ครับท่านประธานแค่ครอบครัวเดียว เพราะฉะนั้นประเด็นของผมคิดว่าการปฏิรูปที่ดินนะครับที่ถ้าจะเรียกว่าเป็นแผนปฏิรูปประเทศจริงๆนะครับท่านประธานครับ มันต้องดูที่ดินทุก หน่วยงานที่ถือครองครับหนึ่งกระทรวงทรัพยากรครับ สองกระทรวงการคลังครับ สามกระทรวงกลาโหมครับกระทรวงเกษตรครับ ที่ดินและสหกรณ์ครับกระทรวงมหาดไทยครับที่ที่นสรครับที่ดินทั้งหมดที่อยู่ในส่วนราชการเนี่ยมันจะต้องเป็นองค์ประกอบข้อมูลต่างๆนำไปสู่การปฏิรูปครับ การที่เสนอว่าเป็นแผนปฏิรูปและหยิบเอาเฉพาะที่ดินที่กระทรวงทรัพยากรดูแลและเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตป่าเท่านั้นก็คือที่คทช.ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นปัญหามาก ผมไม่อาจจะเรียกว่าเป็นการปฏิรูป นะครับ ประเทศในด้านการกระจายการถือครองที่ดินได้เพราะว่าท่านกำลังพูดเฉพาะหน่วยงานเดียวคือคทช.ครับท่านประธานครับประเด็นที่ผมอยากจะ ลงรายละเอียดไปเพิ่มเติมเพื่อให้เห็นภาพนะครับท่านประธานครับคทช.ไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของประชาชน ในการ ถือครองที่ดินครับเพราะไม่ใช่ระบบกรรมสิทธิ์แต่เป็นระบบเช่า ผมถามว่าเรื่องนี้เนี่ยในข้อเสนอที่จะนำไปสู่การปฏิรูปที่ดินจริงๆเนี่ยอันนี้ไม่ชัดเจนและผมเชื่อว่าถ้าดำรงการแก้ไขปัญหาภายใต้กลไกคทช.ที่มันมีปัญหาตั้งแต่ระดับนโยบายถึงพื้นที่เนี่ยผมคิดว่าทำแบบนี้เป็นร้อยปีก็ไม่มีทางที่จะออกจะหาทางออกได้ครับท่านประธานครับ ประเด็นสุดท้ายครับผมคิดว่าอย่างไรก็ตามนะครับผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่พี่น้องประชาชนรอคอยก็คือว่า ถึงแม้ว่ายังไม่มีกรรมสิทธิ์ ในทาง ที่ดินนะครับแต่ว่าขอให้ที่ดินของเขาชอบด้วยกฎหมายได้ไหม คือคทช.
เมื่อที่ดินชอบด้วยกฎหมายเนี่ยการเข้าถึงงบประมาณการพัฒนาศักยภาพพื้นที่ก็จะเกิดขึ้น ทุกวันนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตป่านะครับที่ผมพูดว่าจำนวนไม่ต่ำกว่าสิบล้านคนเนี่ย ที่ดินของรัฐนี่นะครับ วันนี้ไม่สามารถที่จะเข้าถึงการพัฒนาพื้นที่เข้าถึงงบประมาณของ สามจุดสาม ล้านล้านได้เลยครับท่านประธานครับ จะขอใบรับรอง จี เอ พี จะขอใบออร์แกนิกตามนโยบายของกระทรวงเกษตรตามนโยบายของหน่วยงานราชการไม่สามารถทำได้ จะพัฒนาแหล่งน้ำก็ทำไม่ได้เพราะอะไรไหมครับท่านประธานรู้ไหมครับ เพราะการรวมศูนย์ในการบริหารจัดการและการแก้ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ส่วนกลาง อันนี้คือปัญหาใหญ่ ผมมีตัวอย่างครับท่านประธานครับผมได้ตั้งกระทู้กับรัฐมนตรีท็อป แล้วว่าถ้าจะทำให้การแก้ไขปัญหากรณีทำพื้นที่คทชที่ชอบด้วยกฎหมายของพี่น้องประชาชนลดความขัดแย้งแก้ปัญหาความขัดแย้งให้กับพี่น้องประชาชนกับรัฐเราทำได้ครับ แต่เมื่อไหร่ให้กระทรวงทรัพยากรทำพีลำพังนะครับเขาจะมีหน่วยงานนะครับเช่นสำนักหนึ่งสำนักสี่สำนักอะไรพวกนี้ครับปีหนึ่งก็ทำได้ไม่เกิน ยี่สิบหมู่บ้าน และผมคำนวณดูแล้วอย่างนี้ต้องใช้เวลาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี ถามว่าอย่างนี้ปฏิรูปประเทศไหมครับ เรามีตัวอย่างครับผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าที่ดินมันไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะกระทรวงทรัพยากรเกี่ยวข้องกับมหาดไทยเกี่ยวข้องกับท้องถิ่นเกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรเกี่ยวข้องปากท้องเกี่ยวข้องกับเรื่องหลายๆเรื่องครับ การใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งที่ผมพยายามจะเสนอให้กับท่านประธานคือว่าเรามีตัวอย่างที่แม่แจ่ม อันนี้ก็ต้องชมท่านปลัดกระทรวงนะครับว่าเมื่อเราตั้งกระทู้ท่านก็ลงไป ท้องถิ่นอบตเทศบาลนะครับไปทำแผนที่นะครับมาตราเดียวกันมาตราส่วนเดียวกันครับหนึ่งต่อสี่พัน ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ จี พี เอส อันเดียวกัน ไปรังวัดหมดเลยครับว่าเงื่อนไขก่อนสอง สองห้า ภาพถ่ายปีสองห้ามติครมสามสิบมิย สี่หนึ่งภาพถ่ายปีสี่ห้า คำสั่งคสช ให้ ก่อนปีห้าเจ็ดเครื่องมือเดียวกันครับ หน้าที่ของอบตท้องถิ่นของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะต้องทำเคลียร์พื้นที่ทั้งหมด ว่าใครถือครองที่ดินเท่าไหร่ยังไง หน้าที่ของกระทรวงทรัพย์ก็คือไปรับรอง ไปรับรองความถูกต้องตามเงื่อนไขข้อกฎหมายระเบียบที่มีอยู่
ท่านมานพท่านมานพครับต้องสรุปแล้วครับ
แต่ถ้าหากว่า ทำโดยหน่วยงานลำพังนะครับท่านประธานครับผมคิดว่าเป็นการทำงานที่ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ในตามเอกสารที่เกิดขึ้นเพราะนั้นผมคิดว่าเอาแค่ที่ดินชอบด้วยกฎหมายเพื่อจะให้หน่วยงานและประชาชนเนี่ยได้ทำมาหากินได้เนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องใช้หน่วยงานหลายหน่วยงานทำงานไปพร้อมๆกันครับ ถ้าหากว่าเอกสารตรงนี้ยังแยกส่วนแบบไม่เป็น องค์รวมที่จะนำไปสู่การปฏิรูปนะครับท่านประธานครับผมคิดว่าเอกสารนี้ไม่สามารถที่จะผมจะเรียกได้ว่าเป็นเอกสารการปฏิรูปประเทศครับเป็นเอกสารที่เอางานประจำของกระทรวงหน่วยงานต่างๆมารวมเล่มครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ